สวัสดีครับวันนี้ปล่อยไก่ก็จะมา แกะสินค้าอีกแล้วนะครับ มาดูกันเป็นไร ไม่ช้าใหญ่ภาพ เสีย โอ้ห่อกันกระแทกมาด้วย อะไร อะไรเนาะอะไรเนาะ ปั๊บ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  จะ เป็น กรอบ ใส่ อะไรกันพรบนะครับ เป็นอลูมิเนียมไหมเนี่ย โอ้ แกะแล้ว มาก ซื้อตามอู่แถวนี้แพงมาก เดี๋ยวนี้ในเน็ต ครับ ถูก ชะตาย เป็นอลูมิเนียม ขนาดก็ขนาดต้องใส่พรบได้อยู่แล้ว หัวถึงท้ายเนี่ย12ครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง ประมาณเกือบ3เซนนะ 2.8 มาดูเลย ไว้ใส่ตะกร้านะรถเป็นนี่นะอ้าวผมไม่มี ไขควงนะครับไขได้ไหมคงไม่แน่นะ โอ้ขันมันแน่นมาก ไขมันแน่นมาก แน่นอยู่ครับ ก็ใส่ได้อยู่แล้วครับสีเขียวสีเขียวถูกสุดนะสีอื่นจะแพงก็เอาถูกๆใช้งาน สั่งมาในราคา ถูกกว่า อู่แถว ที่ผมอยู่นะครับ อู่แถวผมที่อยู่ผมอยู่นี้ประมาณ60ประมาณนั้น แต่ เราได้มาในราคาแถม22 บาทเห็นไหมครับ22 บาท รวมการสั่งซื้อครับส่งฟรี ก็ พอจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เนาะ เดี๋ยวนี้ออนไลน์ถูกมาก ซื้อเว็บไหนก็ได้นะครับ ผมไม่แล้วแต่นะครับ ไม่ใช่ว่า จะมารีวิว ได้ค่าจ้างอะไรนะครับ ไม่ได้ค่าจ้างนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้มีไขควงมาด้วยนะ ก็คือหลักๆก็คือ อันเนี้ย ไว้ยึดติดกับกรอบทะเบียนหรือถ้าเป็นรถ ที่มีตะกร้าหน้ารถก็ติดกับหน้ารถไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ม้วนพรบให้พศออกอย่างนี้เนาะมันกันน้ำ แล้วอันนี้ก็ คลายสกไลออกแล้วมันจะถอดได้ อันนี้เป็นพลาสติกสวมเข้าไปแล้วก็ อันนี้ยึดอีกทีกันหลุดนะครับ ไม่หลุด มันจะแน่น อันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พูดรีบไปไหน นะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ แนะนำนะครับว่าควรจะปรับปรุงยังไงนะครับ มือใหม่นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม